สวัสดีครับผม Bundit Ungrangsee วันนี้จะมาให้กำลังใจใน1นาทีผมอยากจะมาแชร์บทเรียนความสำเร็จที่สำคัญที่สุดที่ผมเคยได้เรียนรู้มานะครับ นั่นก็คือเราทุกคน กลายเป็นสิ่งที่เราคิดซ้ำๆเสมอหมายความว่าไม่ว่าเราจะคิดอะไรในตอนนี้ในปัจจุบันมันจะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ ที่ใหญ่ขึ้นโตขึ้นแล้วกลายเป็นอนาคตของเราในทางเดียวกัน อะไรที่เราเป็นตอนนี้ตัวตนทั้งหมดของเราตอนนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากสิ่งที่เราคิดซ้ำๆในอดีต ตัวตนทั้งหมดของคุณตอนนี้คือผลพวงของความคิดของคุณตั้งแต่เกิดมาถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอนาคตเราต้องเปลี่ยนความคิดของเราให้เป็นบวกในวันนี้ต้องหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดีๆตลอดเวลานะครับถ้าเราจับตัวเองได้ว่าเราคิดลบว่าเราเริ่มมีความรู้สึกไม่ดีหาวิธีที่จะเปลี่ยนทิศทางในความคิดของเราเมื่อไหร่ที่เรามีความกลัวเราต้องเปลี่ยนให้มาเป็นความปรารถนาความต้องการความฝันฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ1นาทีแห่งความสำเร็จ